สวัสดีครับจากนัทครับวันนี้ก็อยู่ที่สาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้านแทรกเตอร์นัทนะครับวันนี้นะครับนัทก็มารีวิวนะครับสำหรับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับตัวนี้รถถือว่าสภาพสวยใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สี่ร้อย ชั่วโมงต้นๆนะครับคันนี้รถเดิมทุกจุดนะครับราคาเพียงนะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถจดทะเบียนปี หกสาม นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบดันนะครับมีหางพรวนนะครับห้าใบให้นะครับคันนี้ก็ถือว่ารถสภาพสวยพร้อมใช้นะครับรถเดิมนะครับใครที่หารถใหม่ๆนะครับรถเกรด A ไว้ใช้นะครับคันนี้เลยนะครับแนะนำได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเราจะรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับหลังจากการขายหกเดือนเต็มๆนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้สภาพยางอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับน่าจะรีวิวนะครับโดยการเทสทดสอบระบบนะครับโดยการวิ่งนะครับแล้วก็ลองระบบ โฟร์ wheel ต่างๆนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ พวกท่อนคลัตช์ต่างๆตัวนี้เดิมทั้งหมดนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ชั่วโมง หางนะครับไม่ตกนะครับโฟร์วิวครับ เดือยหมูชิดนะครับตัวนี้เดือยหมูแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับรถถือว่าใช้งานน้อยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถใหม่ๆ ปีใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ รถจอดอยู่ที่สาขาสองนะครับ ร้านแท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณครับ